ไปดูเรื่องของงบประมาณในการโฆษณาช่วงของการหาเสียงเลือกตั้งกันสักหน่อยว่าเพิ่งจะเริ่มต้นเนี่ยเงินสะพัดไปขนาดไหนแล้วนะครับ ก็เป็นการเปิดเผยมาจากกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ของบมจ.อสมท คุณธนวัฒน์วันสมบอกว่า คาดว่าในช่วงของการเลือกตั้งปีนี้จะมีรายได้จากการโฆษณาประมาณ หนึ่งร้อย ล้านบาท จากภาพรวมตลาดสื่อโฆษณาช่วงเลือกตั้งที่คาดว่าจะเติบโต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์โดยทางอสมทเนี่ยเตรียมรูปแบบรายการพิเศษทั้งในส่วน Modern Night ที วี และก็สำนักข่าวไทย เจาะประเด็นการเลือกตั้งที่ประชาชนสนใจผ่านพันธมิตรต่างๆ ทั้งสื่อทีวี วิทยุและเคเบิลดาวเทียมทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ รวมไปถึงสื่อออนไลน์และสื่อใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นผ่านทางแอปพลิเคชันของ iPad iPhone นะครับ ซึ่งก็จะเปิดโอกาสให้ผู้สมัครรับเลือกตั้งเนี่ยแสดงวิสัยทัศน์และนโยบายอย่างเปิดเผย ไม่ปิดกั้นพรรคใดพรรคหนึ่งทำให้คาดว่ารายได้ในไตรมาสที่ สอง ของปีนี้จะเติบโตใกล้เคียงกับไตรมาสแรกที่ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และจะส่งผลให้รายได้ของอสมททั้งปีเป็นไปตามเป้าหมายที่ประมาณ หกพัน ล้านบาทครับ
อันนี้ถ้าสรุปภาพรวมนะครับใน quarter ที่หนึ่งนะครับของ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็อย่างที่ได้เรียนให้ทราบแล้วนะครับว่าผลประกอบการโดยรวมนั้นดีนะครับเป็นไปตามคาดหมายนะครับแล้วก็ได้ขยายในส่วนของรายได้รวมนะครับเป็นตัวเลขสองหลักนะครับทางด้านโทรทัศน์ก็เติบโตขึ้นอย่างชัดเจนนะครับทางด้านรายได้วิทยุถึงแม้ว่าสภาพการตลาดโดยรวมนี้ปรับลดนะครับแต่ว่าอสมทก็ยังคงรักษาสถานะและรายได้จากธุรกิจส่วนนี้ได้นะครับธุรกิจสัมปทานก็ยังคงมีรายได้ต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีธุรกิจใหม่นะครับจากสื่อใหม่ที่เสริมเข้ามาเห็นรูปธรรมอย่างชัดเจนนะครับเป็นเป็น quarter แรกนะครับหลังจากที่เราได้เริ่มมีการปรับปรุงระบบการดำเนินการภายในตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ทางด้านเคเบิลดาวเทียมนะครับก็จะมีการนำเสนอนะครับทั้งเป็นภาษาไทยผ่าน เอ็ม คอท วัน แล้วก็ภาษาอังกฤษผ่านอาเซียนทีวีนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของเครือข่ายเคเบิลดาวเทียมที่จะเปิดโอกาสให้ ผู้ลงสมัครสำหรับการเลือกตั้งเนี่ยนะครับแสดงวิสัยทัศน์แสดงนโยบายพรรคอะไรต่างๆได้นะครับโดยโดยไม่ปิดกั้นนะครับแล้วก็เปิดรับทุกทุกพรรคนะครับแล้วก็ยังมีพวกสื่อที่เป็นเว็บไซต์พวกสื่อ ใหม่นะครับ New Media ของเราที่ดูผ่านได้ผ่านทาง iPhone iPad และอื่นๆนะครับก็ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นภาพรวมของการนำนำเสนอข่าวแบบครบรอบนะครับทุกทุกสื่อนะครับที่อสมทเตรียมที่จะดำเนินการครับ